เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้ง SolidCAM Utility กันนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดนะครับตัว SolidCAM Utility มาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ 32 บิต หรือจะเป็นตัว 64 บิตนะครับ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราก็ unzip นะครับออกมานะครับ ก็ในโฟลเดอร์นี้นะครับผม unzip ตัว 64 บิตนะครับ ก่อนติดตั้งก็ปิดแอปพลิเคชันอื่นๆ ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมย่อหน้าต่างไปผมก็ปิดตัวโปรแกรมไปก่อน จากนั้นก็กด ดับเบิลคลิกนะครับ Setup ไปนะครับจากนั้นก็ติดตั้งนะครับตัว SolidCAM Utility Wizard นะครับ กด next นะครับ ก็กด next ไปนะครับ หรือจะเลือกเป็น everyone ก็ได้นะครับสำหรับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ next ไปนะครับ next โอเคนะครับ รอให้ซอฟต์แวร์ติดตั้งนะครับ แล้วก็ install complete นะครับ แล้วก็กด close ไปนะครับ จากนั้นก็โหลดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมานะครับโอเค หลังจากเราโหลดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ เราลองโหลด Project Cam นะครับ ไปที่ SolidCAM นะครับ New Recent ก็ได้นะครับ เลือก Project Cam ขึ้นมาสัก 1 ตัวนะครับ ผมยกตัวอย่างสักชิ้นนี้แล้วกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราโหลด Project Cam ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ และวิธีการเปิดตัว Utility มาใช้ให้เราไปที่ตัว Add-in ของตัว SolidWorks นะครับ แล้วจะอยู่ในส่วนของตัว SolidCAM Utility ตัวนี้นะ ผมลองดึงขึ้นมาใช้งานนะครับ เราก็จะพบกับเมนู SolidCAM Utility ตัวนี้นะครับนี่นะครับ